สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกฮานอยนะครับสำหรับในวันนี้นะวันอาทิตย์ที่สี่นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็ใครอยากได้น้อยๆเน้นๆนะครับเนาะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเดี๋ยวมาดูผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับก็ลาวสตาร์ฟันให้สี่นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในเก้า ห้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับก็ฟันสี่ตัวเดียวนะครับก็เจาะ สามตัวก็แต้มเดียวเองนะครับสี่ศูนย์นะอันนี้เป็นหนึ่งเป็นศูนย์ นะครับส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษ พิเศษนะฮะออกไปในที่ในสี่ สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็สาม สองนะก็มาในที่ในสี่ เจ็ดตรงๆเลยนะครับแล้วก็ในนะครับสาม สองนะก็ตรงๆเหมือนกันนะครับก็ยินดีด้วยเนาะใครที่ที่นำไปจับนะครับเนาะส่วนนะครับต่อไปก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกตินี่ก็จะนะครับให้ไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ ผลออกเป็นเก้า สี่ เก้านะครับแล้วก็ห้า เจ็ด อ่ะนั่นแหละนะครับก็มานะครับในที่ในนะครับสี่เก้าเนาะเสียดายที่ไม่ได้เป็นตัวที่ผมเน้นให้นะครับผมก็ไปเน้นอีกในในอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะอ่ะไปตัดโตมันอ่ามันถือออกนะครับเนาะเออนั่นแหละนั่นแหละนะครับเสียดายนะก็มาในสี่เก้าตรงๆอยู่เนาะ ส่วนในที่ใน วี ไอ พี เนี่ยฮะออกไปก็จะเป็นในที่ในเจ็ด สอง หนึ่งแล้วก็สาม ห้านะครับอันนี้ก็เข้าห้า สามนะตัวเน้นด้วยเสียดายนะครับที่เป็นในที่ในตัวกลับนะครับแล้วก็ในที่ในนอยรวมนะครับนอยรวม สี่ เจ็ดอ่าเข้าฮานอยพิเศษอีกแล้วนะเมื่อวานนี้ก็เข้าพิเศษ สี่ เก้ามีไหม สาม สอง สาม ห้าอ่าเข้าสาม ห้านะครับ วี ไอ พี นะครับตัดตรงนี้เข้าไหม ไม่มีนะครับก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับอ่ะเมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีนะฮะขอให้เฮงปังๆนะขอให้แตกสามนอยเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ย้ำว่าแนวทางหวยเนาะมีเข้ามีหลุดนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันนะเมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะอืม วันก่อนนี่สามตัวเข้าสามตัวแล้วหวยลาวนะครับ มาดูแนวทางแรกกันก่อนนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะครับสำหรับในแนวทางแรกก็ฟันตัวเดียวเหมือนเดิมนะใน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 ทุกๆวันเลยนะครับ ไม่อยากจะจับหลายตัวเนาะอ่าลาวสตาร์นะครับก็จะเป็นในที่ในเก้านะครับ เด่นเก้านะฮะก็จับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ในชุดแรกนะ หรือใครพอจะมีกำลังนะฮะก็อาจจะนำไปรูดก็ได้ นะครับเก้าเนาะก็หวังว่าจะมีเก้าแล้วกันนะครับหรือจะออกในเลขเบิ้ลนะวันหวยวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี่เลขมักออกแปลกๆนี่เก้าเก้าอีกแล้วนะให้มาดูแถะอ่าเหลือเก้าไหนนี่ เก้าสี่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ออกเก้าห้า ก็สำหรับในลาวสตาร์หวังว่าจะมีเก้าแล้วกันนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในสามตัวนะครับ สองเก้าเก้า แปดเก้าหนึ่งนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่เก้าศูนย์ นะสามตัวสามชุดนะฮะติดไว้ด้วยกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวก็เป็นได้นะครับเนาะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ก็เข้าบนล่างเด้งบนล่างกันเลยนะครับเข้าไปตรงๆด้วยนะวันนี้ก็ขอให้มาตรงๆอีกแล้วกันนะครับวันนี้นี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ได้เด่นเก้า นะกับเด่นศูนย์นะครับ ในชุดแรกนะครับ ก็หวังว่าจะมีศูนย์แล้วก็เก้าแล้วกันนะครับสลับในที่ในนะครับเลขเด่นวันนี้ขอให้ถูกอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะ อ่ะสำหรับในที่ในเด่นเก้าแล้วก็ในเด่นศูนย์หรือถ้าเยอะไปนะฮะก็เลือกเอาสักชุดแล้วกันนะถ้าชอบข้างบนก็ซื้อแถวข้างบนนะครับถ้าชอบข้างล่างซื้อแถวข้างล่างถ้าถามผมชอบในชุดไหนก็อ่ะแถวข้างบนในตรงนี้นะครับสามตัวนะฮะ แปด เก้าหนึ่งนะฮะแล้วก็แปดเก้าหกเนาะสามตัวสามชุดติดไว้แล้วกันนะฮะติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวก็เป็นได้นะครับสำหรับในที่ในฮานอยพิเศษนะครับเราต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติ นะครับ ฮานอยปกตินะก็จะเป็นในที่เด่นหนึ่งกับเด่นศูนย์นะครับศูนย์มาสองหน่อยเลยนะที่ให้ไปในวันนี้นะครับเนาะส่วนในเด่นหนึ่งก่อนนะฮะหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามนะครับแล้วก็จะเป็นในที่หนึ่งสองนะครับสลับในชุดเด่นหนึ่งนะอ่ะถ้าหนึ่งมานี่ก็ติดไว้ในชุดนี้แล้วกันหรือถ้าศูนย์มานะครับก็ศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หก นะครับศูนย์ห้าศูนย์สี่ ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สองนะครับสลับในเด่นศูนย์แล้วก็ขอให้หนึ่งมานะครับขอให้ศูนย์มีขอให้โชคดีนะฮะเข้าตรงๆเนาะถูกตรงๆแล้วกันนะครับส่วนในที่ในนะครับสามตัวก็จะเป็นในที่ในศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์ศูนย์หกนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งห้านะครับสามตัวสามชุดนะติดไว้นะครับสลับในที่ในฮานอยปกติในเด่นหนึ่งนะฮะในเด่นศูนย์แล้วกันนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน วี ไอ พี นะครับสลับใน วี ไอ พี วันนี้ให้ไปนะครับในที่ในเด่นหก นะครับกับเด่นสี่นะฮะ ในชุดในเด่นหก อ่ะก็ขอให้มีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในหกนะครับถ้าหกจะมาก็ขอให้มีอยู่ในชุดนี้แล้วกันหรือถ้าสี่จะมานะครับก็จะเป็นในชุดนี้แล้วกันนะครับก็เมื่อวานนี้นะฮะก็เข้าไปตรงๆนะนะตัวเน้นด้วย อ่าเมื่อวานนี้เข้าตัวกลับนี่ขออภัยนะครับ หลงแล้วนะครับ อ่าวันนี้ขอให้มาตรงๆแล้วกันเมื่อวานนี้มาในที่ตัวกลับนะครับจะเป็นหกไหมที่จะมานะครับหรือจะเป็นสี่ที่จะออกนะครับ ส่วนในสามตัวนะฮะ ติดไว้ด้วยกันนะติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูกสามตัวก็เป็นได้นะครับสำหรับในที่ใน วี ไอ พี นะครับส่วนนะฮะต่อไปก็จะเป็นในที่ในรวมอ่าในรวมช่วงนี้นี่เข้าบ่อยนะครับโดยเฉพาะนี่มักจะไปเข้าในฮานอยพิเศษวันก่อนก็เข้าเมื่อวานนี้ก็เข้าพิเศษนะครับเนาะวันนี้นอยรวมนะครับให้ไปในที่ในสองกับแปดนะเลข อ่าสองกับสี่ตัวนะครับ ในเด่นสองนะครับ ส่วนในที่เด่นสี่นะฮะ อ่ะก็สำหรับนะครับในที่นอยรวมส่วนสามตัวนะครับในชุดเดียวเท่านั้นก็จะเป็นในที่ในห้า สอง แปด ห้า สอง ห้า แปดหรือสอง แปดจะลืมนำไปตัดทั้งสามนอยเลยด้วยกันนะครับก็จะเป็นนะฮะสำหรับในแนวทางของในวันนี้นะฮะก็จะเป็นนะครับสำหรับในวันวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ที่สี่นะฮะอาทิตย์ที่สี่ อาทิตย์ที่สี่นะครับสำหรับในที่ในมกราคมนะแป๊บเดียวนะครับผ่านมาสี่วันแล้วเนาะในปีใหม่นะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะใครอยากได้น้อยๆเน้นๆก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ